สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวพาชมบรรยากาศสองข้างทางไปเที่ยวฮอลแลนด์กันนะคะเนาะไปเที่ยวฮอลแลนด์กับแม่กาวกับเด็กๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะถึงที่พักกันแล้วนะคะเนาะที่พักก็จะ มี3ห้องนอนนะคะ1 ห้องน้ำ1ห้อง
แต่เอา ไอ้เนี่ย
อาบน้ำนะแล้วก็มีครัวนะคะแล้วก็มีหลังบ้านนะคะติดกับทะเลฮอลแลนด์นะคะ ก็จะมีของให้เด็กๆด้วยนะคะเนาะตุ๊กตากับหนังสือนะคะ ไปดูห้องกันเลยนะคะเนาะ ข้างล่างก็จะมี1ห้องนอนนะคะ ห้องนอนข้างบนก็จะมี
นี่ข้างบนแม่
2ห้องนอนนะคะไปดูห้อง ข้างล่างกันเลยนะคะนะ
ไม่ตามก็กิน
1ห้องนอนนะคะ2เตียงนะคะ
นี่ก็กินอันนี้ เอาแต่นู่นนะตัน
มาพร้อมสายฝนเลยนะคะ อากาศไม่ดีเลยนะคะฝนตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ไปค่ะไปดูชั้น2กันนะคะชั้น2ก็จะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอน 2ห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้อง
ไม่ใช่
ซาวน่า1ห้องนะคะเนาะ
ไม่ใช่นั่งนี่ไหม
ลิซ่าก็ชอบใจตุ๊กตานะคะ เขา เอาไว้ให้เด็กๆนะคะเนาะ ของลีน่าลีโอลิซ่านะคะคนละชุดนะคะเนาะ ลิซ่าก็ชอบใจตุ๊กตาใหญ่เลยนะคะเนาะ
ว้าว
แล้วก็จะมี ขนมเครื่องดื่มนี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ